สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวง คลิปนี้เป็น random ของชาววันจันทร์นะคะโอ้ไม่มีเวลาทำเลยขออภัยด้วยเดี๋ยวมาทำให้วันจันทร์ลูกวันจันทร์ใครเกิดวันจันทร์เรามาดูกันช่วงนี้เป็นอย่างไรอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆชาววันจันทร์นับถือ กับไหว้บูชาครูบาอาจารย์ที่เต้ยนับถือด้วยนะคะเปิดโชคเปิดดวงชะตาให้กับเพื่อนๆชาววันจันทร์ด้วยว่าดวงชาววันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันไพ่ใบที่หนึ่งชาววันจันทร์ลูกได้อะไรคะอัศวินถือดาบ อัศวินดาบนะอัศวินดาบ ดูก่อนดูก่อน ราชินีถือถ้วยQueen of Cup Knight of Swords Queen of Cup อะไรต่อไป ราชินีถือไม้ถ้วยมาไม้มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูก่อนเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง5 เหรียญเนี่ยชาววันจันทร์นะช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสจ่ายนะคะชาววันจันทร์ขาสัปดาห์นี้มีโอกาสจ่ายเงินนะจ่ายเงินเสียเงินค่าอะไรต่างๆได้สัปดาห์นี้สำหรับชาววันจันทร์ค่ะชาววันจันทร์5 เหรียญมา5 เหรียญมานะคะชาววันจันทร์ เดี๋ยวเปิด ไปก่อนแป๊บหนึ่ง จะได้รับข่าวอะไรบางอย่างนะคะชาววันจันทร์ขาคุณจะได้รับข่าวอะไรบางอย่าง ใครจะต่อสัญญา ชาววันจันทร์ใครที่เกิดวันจันทร์จะมีการเซ็นเอกสารต่อสัญญาในเรื่องการงานได้นะในช่วงนี้เดือนกันยาตุลาเนี่ยมีโอกาสได้ต่อสัญญานะถ้าใครรอต่อสัญญาเรื่องงานหรือใครมีเขาเรียกว่ายังไงหรอ รอข่าวเรื่องงานน่ะใครรอข่าวเรื่องการงานเนี่ยชาววันจันทร์มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องงานนะใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้เนี่ยมีโอกาสได้รับข่าวสัมภาษณ์งานนะคะ เครียดวิตกกังวลเครียดอะไรคะลูกชาววันจันทร์ มีเรื่องเครียดหน่อยมีเรื่องเครียดเนาะช่วงนี้วิตกกังวล ชาววันจันทร์นะช่วงนี้ บางคนเนี่ย มีเรื่องที่มีโอกาสที่จะต้องจ่ายนะต้องเสียเงินเนาะต้องจ่ายเงิน แล้วก็ระวังระวังนะคะชาววันจันทร์ระวังมีปัญหาในที่ทำงานด้วยนะคะระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือที่ทำงานอย่างนี้ก็ได้นะชาววันจันทร์ช่วงสัปดาห์นี้นะคะระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานได้หัวหน้าเจ้านายใครก็ได้อย่างในที่ทำงานน่ะระวังมีปัญหานิดนึงนะคะชาววันจันทร์ เดี๋ยวดู เด็กถือไม้ ใช่อ่ะระวังนะชาววันจันทร์ขาระวังมีปัญหาในที่ทำงานค่ะคนอายุน้อยกว่าเราได้ คนอายุน้อยกว่าเราได้ เดี๋ยวมาดู คนอายุน้อยกว่าเราหรือไม่งั้นก็คนที่ตำแหน่งต่ำกว่าเราก็ได้เนาะเด่นชัดนะระวังมีปัญหากัน เดี๋ยวเปิดให้อีก3ใบ ราชินีเหรียญหน้าชาววันจันทร์จ่ายไปได้มานะมีโอกาสที่จะต้องจ่ายเงินอะไรบางอย่างอ่ะช่วงสัปดาห์นี้ชาววันจันทร์นะคะมีโอกาสได้จ่ายเงินอะไรก็ช่างนะคะที่เขาเรียกว่าเป็นการจ่ายแต่ว่าจ่ายแล้วมันเหมือนว่าเนี่ยคุณก็มีโอกาสได้โชคด้วยนะคุณมีโอกาสมีโชคหรือได้เงินอะไรปันผลเงินตอบแทนอะไรสักอย่างเนี่ยด้วยชาววันจันทร์น่ะ ประมาณเนี้ยเดี๋ยวเปิดให้อีก2ใบนะคะชาววันจันทร์ขา แน่นอนเลยนะคะแน่นอน ช่วงนี้ต้องระวังนะชาววันจันทร์เลยระวังปัญหาเรื่องคนเลยนะคะเพราะไพ่5ไม้มา5ไม้5ไม้นะคะระวังจะมีปัญหาเรื่องคนการทะเลาะกันการถกเถียงกันอะไรประมาณนี้ในที่ทำงานได้ที่บ้านที่ครอบครัวได้ ระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูอีกใบหนึ่ง เนี่ย เงินช่วงเนี้ยถ้าใครหมุนเงินอยู่นะคะจะโอเคจะหมุนเงินได้แต่ชาววันจันทร์เนี่ยช่วงเนี้ยรู้สึกเครียดรู้สึกคิดกังวลกับเรื่องต่างๆเนี่ยคิดกังวลกับเรื่องต่างๆคิดเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยชาววันจันทร์เนี่ยค่อนข้างเครียดวิตกกังวลนะเอาออกจากหัวไม่ได้อะมันคิดวนไปวนมากับเรื่องซ้ำๆเดิมๆอะไรประมาณนี้นะคะชาววันจันทร์ขาใจเย็นๆนะคะพยายามเคลียร์พลังงานอย่าไปเครียดอย่าไปวิตกกังวลมากแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงกลุ่มผู้คนหน่อยนะคะชาววันจันทร์เพราะว่าดวงของชาววันจันทร์เนี่ยมีโอกาสที่มีปัญหาจากคนรอบข้างคนรอบตัวสร้างปัญหาได้หรือมีโอกาสที่จะถกเถียงหรือทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างง่ายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานก็ดีในครอบครัวก็ดีเนาะโอเคนะลูกนะชาววันจันทร์นะเป็นกำลังใจให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีทำดีคิดดีปฏิบัติดีไหว้พระไหว้เจ้าขอพรสวดมนต์ภาวนากรวดน้ำเจ้ากรรมนายเวรนะคะชาววันจันทร์แม่เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ